สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น Yamaha นะครับผม XMAX สามร้อย นะครับ คันนี้นะครับ ปี สิบแปด นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะครับผม น้อยสุดเลยนะครับที่ผมเคยขายมานะ เลขไมล์แค่ สองพัน กิโลเมตรแท้นะครับ ดูนะครับความสวยใสสะอาดนี้นะครับ รถเดิมๆนะครับผม มีแต่งแค่ภายนอกนะครับ พวกน็อตทอง ชิวหน้าอะไรพวกนี้นะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มทุกอย่างนะครับผม เอ บี เอส ทำงานปกติหมดนะครับ สวยมากเดิมๆนะครับ จานยังเป็นแค่รอยเท่านั้นนะครับ ชุดสีสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ มีน็อตทองนะครับผม หลายจุดอยู่นะ โช้คของ วาย เอส เอส นะครับ ของแท้นะฮะ นี่เลยนะครับผม ภายในสะอาดมาก สวยกิ๊บทุกจุดนะครับ ท่อเดิมนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็มีพวกน็อตทองนะฮะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรแท้นะครับผม รับประกันเลขไมล์ให้นะครับ ว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะฮะรถเดิมๆนะครับผม เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ขับขี่ใช้งานได้เลยนะ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้ไมล์แค่ สองพัน โลนะครับ หายากแล้วนะครับสวยใสสะอาดมากๆนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะ คันนี้นะครับผม เปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม อาจจะดาวเยอะหน่อยนะครับ ยอดดาวอยู่ด้านข้างเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ